ครับสวัสดีครับเพื่อนๆแล้วก็ผมและช่างอานนท์นะครับวันนี้เราอยู่กับเจ้าสามล้อไฟฟ้านะครับก็เนื่องจากรถคันนี้นะครับมีอาการออกตัวอืดนะครับแล้วก็ต้องบิดคันเร่งเยอะมากๆนะครับเวลาขึ้นเนินนะครับก็จะทำท่าเหมือนจะไม่มีแรงจะขึ้นนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการปลดสาย soft power นะครับผมหรือว่าตัว slow ออกตัวนะครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าหรือว่าสามล้อไฟฟ้านะครับก็ลองถ้าออกตัวช้าหรือว่าออกตัวแบบไม่มีแรงนะครับก็ลองทำตามผมได้เลยครับก่อนอื่นนะครับเราก็จะเปิดฝาท้ายนะครับแล้วก็ทำการขันน็อตทั้งหมดสามตัวกล่องหลังออกนะครับผมก็ตัวนี้ก็จะเป็นน็อตเบอร์สิบสี่นะครับ พอหลังจากที่เราถอดน็อตทั้งสามตัวออกนะครับเราก็จะทำการยกบล็อกออกนะครับก็จะเจอแผ่นเหล็กตัวนี้นะครับแผ่นเหล็กตัวนี้ก็จะมีน็อตอยู่ทั้งหมดสามตัวนะครับเป็นน็อตเกลียวปล่อยหลังจากยกออกนะครับเราก็จะเจอกล่องควบคุมนะครับผมเราหาสายสีแดงคาดเทากับสีดำนะครับผมทำการปลดออกนะครับก็แล้วแต่กล่องของเพื่อนๆนะครับอาจจะเป็นสีอื่นนะครับวิธีการพลาดนะครับเวลาเราจะดึงสายนะครับเราก็แนะนำให้ใช้ Google แปลภาษาจีนหน่อยนะครับถ้าแปลออกมาแล้วนะครับเป็น soft power หรือว่าตัวช่วยในการออกตัวนะครับเราก็จะทำการดึงออกแล้วก็ไปทดสอบกันครับ โอ้โห
มันไม่ได้วิ่งเร็วที่คันดูแยกออกยัง
สาม
น่าจะยังไม่แกะ
หลังจากที่เราทำการทดสอบนะครับรถก็ออกตัวดีออกตัวง่ายมากๆนะครับเราก็จะทำการประกอบกันนะครับเราก็จะใส่บล็อกใส่แผ่นเหล็กแล้วก็ขันน็อตให้แน่นนะครับแล้วรถที่ออกตัวอืดออกตัวช้าก็จะวิ่งดีกว่าเดิมขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ